สวัสดีครับ เจอกันช่องงานลั่นทุ่งผม ตอนนี้เรา เป็นวันหยุดช่วงสงกรานต์นะครับผม ช่วงนี้ก็โควิดเราก็ต้อง ออกไปหาเล่นอยู่ทุ่งอยู่ทาครับผมภูเขา เป็นภูเขาภูพานครับผม บรรยากาศธรรมชาติ งัวควายก็หลายครับผม มีควายดอนพร้อม โอ้มีแต่ตัวอ้วนๆเบิ่งรอบๆมีแต่ภูเขานะครับ เราจะไปเรื่อยๆนะครับผม ครับผมเรามาถึงแล้วครับผม อยู่ไฮ่อยู่นาอยู่ตีนภูตีนเขา ทีมงานเพื่อนสมัยเรียนปวสไฟฟ้าเหมือนกันพาออกมากินปลา แต่มีเครื่องนะครับผม เครื่องสูบน้ำสองตัวกำลังดูด มื้อแลงมื้อแลงได้กินแท้มื้อแลงนี่
เครื่องนะครับเครื่อง
เอา เจ้าของพื้นที่นี่เอาแผงโซลาร์เซลล์มาไว้แต่ชาร์จแบตเล่นบ่นี่ โอ้มาตรฐานนี่ไม่แกะกล่องเลยตัวนี้ มาเบิ่งอาหารเฮาพี่
ผมก็รถเซล
นี่บ่าวน็อต
รถเซลปลูก ข้าง ไม่
ปิ้งปลาขาว
ไม่ได้เลยนี่
โอ้ ปลาต้มกบไข่ไหม
โอ้ยเฮ้ยกินยังเฮ้ยนี่ก็ไป ได้มึงได้ยิงเด้อกูยิงเด้อกูย่างเด้อ
นวดหรอบ่นวดหรอบ่นวดหรอบ่
เข้มลำมาดิ
เอาน้ำใส่อีกได้กี่สด
เข้มคัก
<laughs>
เข้มแม่นบ่ สมบ่ ส้ม
นั่น
น้ำใส่
นี่ทีมงานไอ้เพิ่นก็ หาอาหารไว้ถ่าแล้วมาเบิ่งป่าใหญ่
แล้วเสียบ ได้น้ำคำนี้ก็เสียบเลยตัว
ป่าใหญ่ โอ้ไข่
ไฟมาต่ำนี่ ถึงเลยกระปุ่มอยู่นี่
บรรยากาศดีดี
มันน้ำเด่นเนาะเรา
เดี๋ยวเราจะพาแบบลงไป งุมปลาหาหอย
แรงกินโอ้แรง
เดี๋ยวรอชมรอชม บรรยากาศ อย่างดีเลย ปีนี้ก็เป็นแบบ ภู บ่แห้งนะผมฝนตกดีอยู่ช่วงนี้ ฟังเสียงกบเสียงเขียดไปก่อน อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ผมมา เดี๋ยวชิมปลาก่อน
ตกมา
ยิ้มหนึ่งคืนพอเหรอวะ
โอ้ยกินบ่พ้น
โอ้สมใจกัน
ฟ้ายกไปฟ้า ยกดูเนี่ย แล้วนี่เราบอกคือเนี่ย คืออย่าง ก็บอกห้องหลาย
สากุไง
งงกับหมอลำเว้ย เข้าไปหลายๆเนี่ย ที่ออกมา นี่แม่นี่แม่มันเป็นรถกินด้วยนี่
นัวครับ
ขาดปะ
ใจสุดเทิงอัน ใบมะขามอ่อนเทิงใบมะขามแห้งครับผม มา <laughs> นำกันเลย
นี่ปะ แก้วเจ้าวันเอารถ
โอ้ย ไม่ได้กินโดนเด้นี่ อยู่ในบ้านเฮาก็
แก้วไปเป็นแก้ว
บ่ค่อยมีเลย
มุกนี่เด็ดไปแล้วป่ะ
ผมว่าค่ะ
เด็ดไปมุกนี่ป่ะมุดป่ะ
สุก หน่วยสุกเต็มที่เป็นสีแหล่ๆ บ่เต็มที่อะไรจักเดือน
นอนหลับอยู่ ว้ายหลับปัดใจอะ บ่น้ำผู้ใดวะนี่เห็นไรเสียซะบ่
ไปพาไป เก็บปลาชมบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาช่วงโควิดครับผม
ได้ย่างไปพุ่นบ่
บ่ออกไป
ตอนนอนหลับบ่น้ำผู้ใดบ่นี่บ่รู้เรื่องเลย
ที่แออัดหรือ ผับหรืออันนี้คือเขามาทงมาทายอย่างเดียวครับผมรอติดตามไปเลย
แม่นบ่ เนี่ยเรา
มาเบิ่งไอ้ไส้เพิ่น ปรุงต้มปลาชุดใหม่ครับผมเป็นชุดที่แบบ ห่อแยกเนื้อแยกชิ้นส่วนแล้วก็ลาบแล้วก็ ตรงนี้ต้มครับผมต้มกระดูก ไอ้ไส้ทหารคือตำรวจก็ คิด
โอซอโอซอ
อสวะ
สอรอรัก
อสรอรักนี่ สวดอยุ่นบ่นี่
สวดครับสวด
เออสวดก็สวดสวดนะ <laughs> โอ้คักคักคัก
ติดต่อได้ครับติดต่อได้มีเบอร์ติดต่อได้
โอ้ ไล่ก็สินค้าครับผมโทรมาสั่งได้เลย24 ชั่วโมง <laughs> ทีมงานนมวนเด้อนี่
เดี๋ยวเงียนบ่เนาะ
เบิ่งฟ้าเบิ่งฟ้าครึ้มแบบ บรรยากาศดีบ่ฮ้อน
ว่าเริ่มสูบปากคนตรงปะ แต่ว่าฝนตกโทษ
บ่ตกบ่ตก หาตะไคร้ไม่เฮาปักโลด รับรอง บ่ตก ดินอยู่ดอก
เอามันขึ้นหย่อยลงมาหน่อย
นี่ไอ้ไส้
มันแห้งเนาะ
จะไปย่านนะฝนเฮาอยู่ใต้ฟ้าเนาะ กว่าสิได้มาเล่นมาจั่งซี้คันบ่มีโควิดย้านบ่พากัน ไปทุ่งอยู่ไปหารถแห่พู้นแหล้วเนาะ อยู่บ้านบ่มีแห่เลย ยกเลิกเบิดสวน ปกติก็ได้แห่ได้หยัง เนี่ยพู้นโอ้คั้นกินแบบธรรมชาติอีหลีครับผม กับผู้บ่าวอีสานบ้านทุ่งครับผมเบิ่งแหน่พู้น
ผู้ใดนะยุเสียง
เมื่อกี้บ่แม่นไปหยังโดนเดะนี่ ไปหาไข่มดแดงครับ ไปหามดแดงมาก้อยใส่กัน
มันก็หนาวหนาเข้ามาในกล่องเลย
เอา
เจ้าสิบามาเหลือ
เดี๋ยวเราปิ้งปลาอีก
หลังน้อยแล้วนั้นได้การคนละเม็ด
พร้อมเสิร์ฟครับผม
บ่ว่ากันกองหรอบ่
นี่
เฮ้ยนั่นแหละ
คุณพ่อสบายอะไม่กินเขาเหมือนกันที่นี่
ผมเนี่ยนะ
โอ้นี่แหละ ใส่ไปตองยังคักนี่
เออ
นี่แหละฟรีสไตล์
ออกมาไง
นี่แหละเขาเอิ้นว่าบ้านๆ
ก้อยปลากันนะ
โอ้เข่าลายเยอะเลย
โอ้คุณเขาเต็มถุงแล้ว
ลองสักคำนะครับผม
ที่นี่เข้า กินเบิร์ด
กินคำหน่อยมันบ่เสียบเลยครับผม
เออนั่นละตัว
พอดีละมือแรงกับเป่ามันพอดีเรื่องมือแรงก็ได้ปลานวลจันทร์ไงรถน่ะ อี ตัวป่าไหม
โอ้ผักรัว
ลัง มาอยู่จัง
สมหมดอย่าง
อุ้ย มันที่ไต่
เข่ามาเฮ้ย
ต้องอีกคำหนึ่งเลยผมโอ้ คำนี้โรเบิร์ตกวนเพิ่นซะบ่นี่
ไม่แล้วกินเขาแล้ว
แซ่บแซ่บแซ่บฝีมืออ้ายเพิ่น
ก็บ่อยากมากินมาแต่น้อยจนเฒ่าแล้วนี่นะ
อาร์ตไปตึกแฮโซ่ฮะ
โอ้แต่มันเขาปล่อยมาอย่างเนาะเขาอยู่เนาะ แล้วมันเขาปล่อยมาให้ยังวะ
แล้วก็
โอ้ย เขามันจะขาดแต่ท้องเลย โอ้คือแท้
ห้องเลยบัดนี้
โอ้ยบ่ได้น้ำเนาะ
โอ้ยมันก็เหรียญ
น้ำลงบ่ดิ
ให้เพื่อน
บ่เห็นนะ
เดี๋ยวหน่อย
มันเป็นแปลนไงอยู่
ๆใส่ซุ่มใหม่ใส่มาสูบหนองถาเอา
มันเป็นแปลนเขาจูบน้ำลงเลยว้ายบ่ว่าละแปลน
แมง ขึ้น ก่อยาวตัวละแมงเหรอ
โอ้ยบ่ต้อง
เห็นไหมครับผมได้การไว้
เออ ครับครับครับ มาแม่
จำมาบอกว่าเปิดไว้เลย
นี่อย่างนี้แตกไฟแตกมา
แตกยังไง
เอากินแหม
นั่นมาเปิดไว้นะหัน
เบิ่งดาราเขาที่บูดอยู่
นั่นในต้นขามหน่อยมันที่นี่รถละ
นี่ กินหลายคนนี่ตั้งเสียบ
แมงบาด
เขาต้องมายุงสิล่ะยังปลอดภัยเขาเอิ้นว่า
เอาเดี๋ยวเท่านั้น เดี๋ยว
safe zone
จะร้อน
ปลอดโควิด
กักโตกักโตอยู่ตรงนะ
เออกักตัวอยู่ทุ่งนาแต่มีแต่ผู้บ่าวไทบ้านทั้งนั้นเลยครับผม
ไปบ่ทันใจบ่นี่
อันนี้ก็โต๊ะแคมปิ้งผม เอามาเองเลยครับผมเขาก็มีโต๊ะมีเก้าอี้พอดีเลยเวลาเขาไปนั่งชิวๆไปนั่งเล่นใส่ก็คือ
ใจอยู่นี่ กลางวะ
กระทัดรัก
แสดงว่า
เล็ก
เลยมาพี่เลยต้น
เอา ลองต้มกบ มื้อนี้เพิ่นก็ขออนุญาตเมียมาเรียบร้อยแล้ว
บอกกูซื้อนี่ล่ะคันปั้นน้ำมันออกมันสิสม คนปั้นน้ำมันบ่ได้ซื่อ
กันมาบ่เข้าวางได้อู้
แม่เปียงครับ
ไป
เขาก็เอาใส่หลายเขาก็คั่นออกบัดมันสิเป็นผงนะวัน
เขาอยู่เถียงมากิน
มับเข้าให้
มีเวลา
ว่าข้างน้ำไหม
ครับ
ผสมตัว ของหมดน้ำนี่เนาะ
น้ำเหนียว
เสียบอีหลี
โอ้ขันยากขันน้ำ
มันมีอยู่หลายสายเบ็ดขาดอยู่6สายอยู่นี่
ป่าเลย
เสือก ลังเก่า
พอบ่
ขาดอยู่
พอ
นักคอจะยัง
เจ้าไปกินหรือเปล่า
เห็นตะคันมัน
จระเข้น้อยวะ
ก็เป็นแต่บ่กล้าลง
สดน้ำเลย
นอนไหลใส่ย่ำขึ้น
พูดผู้ใหญ่มาอยู่
นี่แหละลุงปั่นบ่นอน
แต่ขึ้นมาเลยแล้วตัวนึง
ไม่อยากยังซ้อนในหันหลักแล้วมาใส่ 2หลัง
ป่าปะ แม่ป่าเด้
ไปขึ้นมา6 หลัง
สมดีครับผม
มันเบิดแต่ปีไก่แล้วปีไก่ซุ้มเอาเลี้ยงมาซุ้มเอาล่าเอาเลี้ยงมาเห็นบ่
โอ้ยมาช่วยหวดเนาะ เอาคันน้ำบ่แห้งก็เฮาสูบน้ำแห้งแล้วก็ยังเอาบ่เบิดเนาะ มันที่บ่ง่ายๆมันก็หมุนตมเนาะ ภาษาตึกแหมันบ่เบิดเด้น้องมันกว้าง
บ่เผ็ดดอก เผ็ดอิหยังคือลิ้นบาง
ให้อยู่ลูกรสชาติอยู่
ลูกมันก็ยังมีอยู่นี่
มีรสชาติอยู่นะ
เรือลูกมันก็ได้
ดูรสอยู่กินอยู่
สมปะ
แต่น้องกลางทงยังบ่เบิดเนาะ
นี่หมอว่าผสมมา
ลูกมันมีเนาะอยู่นี่
ว่าผสม
น้องกลางทง
ว่ามากินสมไหม ปลาผสมนี่
ถ้าก็ต้มมันก็บ่เป็น
นี่ล่ะ
เรียบร้อยแล้วเขาอยู่ร่วมกันเบิดคืนน้ำคืน
<laughs> พอได้ว่าสมเด้พอได้รู้รสชาติอยู่บ่ <laughs>
ลุง
ฮะ
เอาลงเลยได้เอา
บัง
โอ้คัก เอาสดได้ดิ
เอาเลยเริ่มเอาเลยจัดเลย
สดเนี้ยจะคำเนี่ย
จัด
เป่าเนเด้อเป่าเนเด้อฮ้อนอยู่ดิเห็นว่าใครจะบ่เป่าดิ
เขาเกี่ยวมารับไม่ใช่ปะ
หา หมอมาเที่ยงเย็นแล้วเที่ยงเย็นเหรอ
ได้กินก็ได้
หมอ ยัง
สดไข่ป่านี่แม่อยู่สดแต่น้ำแล้วมาเสียบดิ <laughs> เอา
หมอนอก
อยู่หมอน้องอ่ะ เงี้ย
เที่ยงเย็น
เย็นบ่
ฝนก็เริ่มตกแล้วผมเริ่มดินแล้วฝนเฮา
จำมาแล้วจำหมอจำหมอ
เดี๋ยวมาเบิ่งน้ำเฮาจะรถจะบกบ่ จะเลื่อนหน่อยเพราะว่าฝนกำลังมา บรรยากาศจะครึ้มมาก ฝนกำลังรินนะครับ เบิ่งเม็ดฝน เนี่ยฝนกำลังรินนะครับผม กำลังรินมา เอาล้อรุ่นเมื่อนี้ขอแค่ฝนจะตกแห้งนะครับผม ขอแค่ตกแห้งก็พอ เอากันได้เครื่องสองเครื่องสูบใส่กันเลย หวังว่าจะบกตอนแรกนี้ โอ้โห แห้งว่าบ่มาแห้งเริ่มมาแห้งก็เก่าแล้วผม เบิ่งเม็ดฝน ฟ้าครึ้มมาแล้ว ฝนมาแล้วฝนมาแล้วฝนมาแล้ว ฝนมาแล้ว มาแล้วครับฝนเบิ่งเม็ดฝน โอ้ ได้การใช่ป่ะโอ้สมมาเรียนน้ำอยู่ตัวนี้
ตกบ่ครับตกว่าในเมืองตกว่า
โอ้คือเย็นทางนอกฝนมาที่นี่ เอา
อันแม่นั่นน่ะเก็บตกแล้ว30%
มา
ไข่ตายไหมเขาจะว่าเนี่ย
โอ้เอา
ลูกคนนึงซ้ำแขนคือกลาง
ว้าวไข่ป่า เปล่าๆเลย
ไปไง ไว้กันเลยคือตัวไงเนี่ย
โอ้มาทางไหนเนาะผม
โอ้ย
อยากถึงเมียมา
ทั้งห้วน ห้วนต้มปลาแล้วก็เย็นฝน
บอก
จัดไปเต้นโดดบ่
บรรยากาศได้ครับบัวมือนี้
ของเฮาบ่
บ่ได้กดอันนั้น
ของเฮาน่ะ วาย
สุ่มซ้ำสุ่มซ้ำ
เออว่ะ
สุ่มซ้ำเลย
บ่ต้องจมมาเข้มครับเพิ่นต้ม
บ่ บ่ต้องห่วงว่าน้ำต้มเขาสิบ่พอนะ
ออกเรื่อยๆ
ใส่กันเลย
เก่งอยู่กับมาทางไหนพี่
แต่เขาเข้าไปใกล้จังหน่อยดีนะ
เติมน้ำให้แล้ว
มาเลยมาเลย
โอ้ยบ่คืออ้ายเพิ่นว่าบ่นี่สูบเบิดมือสิบ่มาจวดบาทเดียวสิบ่เต็มคือเอาบ่น้ำ
ไปไปไป โอ้ยเย็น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  ไปการในการ
ไปไปเลย
เดี๋ยวเขาจะพักกองพักอย่างก็ฝนตกยังแล้ว
แย่งอยู่ดิ
กองจะเปียก รอรับชมว่าเขาจะได้เก็บป่าบ่มื้อนี้ถ้าน้ำเตรียมน้องอาจจะเป็นมื้ออื่นนะครับผมเป็นตั้งพรุ่งนี้ <laughs> ไป ฝนอย่างแรงเลย เอาผมหลบฝนจังหน่อยครับผมเดี๋ยว เราไปชมว่า เขาจะได้เก็บป่าบ่มื้อนี้ มา <laughs> ฝนอย่างแรงเลย นี่ เอา รอหลุนรอหลุนโอ้ เขาคิดซะว่าเล่นน้ำสงกรานต์ซะ
อันไหน
<laughs> อัดลบฝนครับผมลบพายุ มากินมิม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  โอ้เป็นตาหวานแฮง เอาให้ท่านอสอเพิ่นชิมเบิ่งกันนะ พี่เรียกผมว่าหมองมันหวาน นี่เมียหัวมันนี่เมีย หัวนั่นเมียหัว เออล่ะ เนี่ยมันตก
โอ้พี่น้องเอ้ยมาตรงมาทายแบบนี้สิล่ะ
มาเด้อ
ออกคำยังไงเนาะพี่น้องเนาะ
ไปจัดไป
แจ๋ว
เจ้าเจ้าเจ้าเดี๋ยวเขาหลบฝนจะข้าวกันนะผมตรงแห้งอีหลี นะผม หลังจากที่ฝนตกกำลังลิ้นไปปล่อยคือช่วงแรงๆแล้วเอาทีมงานเขาเที่ยงอย่างเดียวช่วงนี้ เมื่อนี้เขาก็ล้มเลิกแผนสูบปลาเนาะสูบไปอยู่มื้ออื่นเขาอาจตั้งจะมาเก็บ กับซุมเพื่อนๆพ่อๆหลายๆคน เดี๋ยวพามาชม ว่าหนองเขาน้ำเรือหลายส่ำใด ซ้ำบ่สูบ อยู่ตีนภูฝนตกดีขนาด ออกมาถึงมือถึงยามครับพี่น้อง นี่แหละก็ฝนตกก็ดีใจอยู่ตกใส่ สวน ใส่ป่าใส่ต้นไม้ก็คือให้มันชุ่มชื้นเพราะว่าช่วงนี้ก็ แดดมันร้อนอีหลี เนี่ย ก็ถือว่า บกลงจักหน่อยอยู่ แต่ว่าวันนี้คงจะ บ่บกพอให้ได้จับปลาครับผมอาจจะเป็นวันหลังนะครับผม ที่เราจะได้จับปลา อุ่นเครื่องเรา รถนี้บ่ฮู้ว่าเราจะออก ได้บ่เพราะว่ามันเป็นแบบ ขี้ตมเปียก เปียกแห้ง แต่ว่าก็ บรรยากาศนี่ ถือซะว่าเราเล่นน้ำแบบ ชดเชยสงกรานต์เลยเพราะว่าสงกรานต์เราบ่มีนะครับผม เอาครับผมบรรยากาศดีๆเด้อครับผมบรรยากาศดีเย็น เชียบเลยบอกเลยเย็นจนหนาว เอาคลิปนี้ผมจะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ที่ พามาเล่นทงเล่นท่าเล่นภูตีนภูเขาอยู่ อำเภอคำม่วงครับผมตำบลนาทันครับผม ฟ้ายังร้องอยู่เพราะว่า เดี๋ยวจะขอตัวจบคลิปไปเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเดี๋ยวเราชมตอนต่อไปว่าเราจะได้ปลาบ่ แล้วเราจะหาเมนูหยังต่อไปครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ